ครับผม วันนี้ก็จะมาปล่อยปลานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลารวม ปลารวมเกือบ 200 ตัวนะ ปลานิล ปลาไน ปลาทับทิม ปลาตะเพียน นี่ปลากินพืช ตรงนี้ก็จะเป็นปลากดเหลืองนะครับ ปลากดเหลือง ประมาณ 40 ตัว กดเหลือง แช่น้ำไว้ก่อน ก่อนหน้านี้ก็ผมก็ปล่อยปลาช่อนไปนะครับ แม่ก็ซื้อมาแล้วก็ปล่อยปลาช่อน มีปลาช่อนเห็นไหม แล้วก็มีปลาดุก ปล่อยปลาดุกไปแล้ว นี่มีปลาช่อน 30-40 ตัว แล้วปลาดุกอีก 30-40 ตัวเหมือนกัน นี่ก็จะมาปล่อยเพิ่มนะครับ ปล่อยเพิ่ม แล้วก็จมน้ำนี่เลย ก็ดึงขึ้น เหลือตัวหนึ่ง เหลือปลา นี่ นี่จะเป็นปลารวม นี่ปลากด กดเหลือง กี่ตัว 30-40 ตัว ประมาณ 30 ตัว ก็ดึงอย่างนี้เลยครับ ดึงขึ้นเลย ปึ๊บ แล้ว โดยไวนะ ก็บ่อนี้ก็จะเป็นเลี้ยงไว้กินเองครับ เป็นปลารวม ปลาช่อน ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาทับทิม นี่ปลาทับทิม นี่ปลาช่อน ปลาช่อน นี่ปลารวมครับ เลี้ยงไว้กิน อันนี้ก็จะเป็นเลี้ยงกบผสมผสานด้วย กบ กบมันเชื่อง นี่ นี่ นะ กบ เป็นบ่อดินเลี้ยงผสมผสานกัน ไว้กินนะครับ ไว้กิน นี่ปลา เห็นไหม ปลาช่อน ลูกปลาช่อน ลูกปลาช่อน ปลาช่อน นี่ทับทิม ครับผมก็
ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามในช่องโมซิบายชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ